สวัสดีเจ้า
วันนี้นะเจ้าเราจะมารีวิวขนมของ เอ่อ แอร์เอเชียนะเจ้า เพราะว่าเราได้สั่งมา มันชื่อว่า
ยามานาชิโมจิเจ้า
ชื่อว่า เจ้า มันเป็นโมจิรูปหยดน้ำนะเจ้านี่นี่
เจ้า เนี่ยดูดูรูปแบบเต็มนะเจ้า รูปแบบเต็มมันจะเป็นจะอี้นะเจ้า
เดี๋ยว เราจะมาบอกกันว่า
เจ้า
มันจะเหมือนของแต๊หรือว่าเป็นแค่คำโฆษณานะเจ้า โอเคค่ะ โอ้ เรามาเริ่มกันเลยนะเจ้า
อันดับแรกทำใดเจ้า
อันดับแรก บ่ฮู้ บ่เคยกิน
แกะนี่ใส่ไปก่อนเนาะ
อันนี้สั่งทาง สั่งทางออนไลน์นะคะ นะเจ้า ถ้าสั่งทางออนไลน์มันจะ เก้าสิบ บาท แต่ถ้ามาซื้อบนนี้มันก็จะ หนึ่งร้อย บาท นี่ ว้าว น่ากินขนาด ใส่มุงมุง
พร้อมนะคะ
เงือบ่เต่ากัน
พร้อมนะคะ
เอาเลยเจ้า หดเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะเจ้า ว้าว ว้าว น่ากินเวอร์
เจ้า นี่ของน้องยุ้ยนะเจ้า
โอเคนะเจ้า กำ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหวานก็รสชาติเป็นอย่างใด
เอา เอาเอาถูกก่อนหวาน
รสชาติหวานนะเจ้า
เหมือนน้ำอ้อย
เออ ซื้อน้ำอ้อยบ้านเรามาตำให้จะถูกกว่า
เอาเด้อ
อันนี้เป็นถั่วนะเจ้า ถั่วเอามาตุบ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 อีวะ แม่นบ่แม่นบ่ฮู้ จอนเปิ้นน่าฮักขนาดเลยอันเนี้ย คือถ้าสั่งออนไลน์ก็จะ เก้าสิบ บาท ถ้าสมมุติว่ามาซื้อที่นี่ก็ หนึ่งร้อย บาท แกะได้ก่อเจ้า
เก็บมาได้เจ้า
อ่ะ
โอเค อ่าเจ้าจิ้มก่อนเลยนะเจ้า
จิ้มเจ้าจิ้มก่อนจะได้บอกรสชาติ
เออ เดี๋ยวก่อนนะเจ้า คือกินจะได้ขี้ปุ่มเจ้า อันนั้นเนอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เหนียวก็
เหนียวอ่ะ เออคือ
อีนี่รอลุ้น อีนี่เตนี่ไม่ได้
ไปได้
มันจาง ไอ้วุ้นมันจาง แต่ว่าเหมือนกลิ่นน้ำอ้อยอ่ะ
เพราะว่า มันบ่มี มันบ่มีห้อมคือเตเจ้าเตตังใดตังใด
มี
มีมี
ฮะ
เอาเฮ้ย
มันบ่มี
เอออันนี้มามี
อันนี้บ่มีห้อม
เอาเคี้ยวเง่น
โอ้
เต
เอาเคี้ยวเง่น
เคี่ยวเงี้ยนก็บ่ได้
เคี้ยวเงี้ย
จัดฟันแหมเคี้ยวเง่นก็บ่ได้
เคี่ยวเงี้ยนก็บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแหมกำเนาะ แหมขอแหมกำเดี๋ยวกับเดี๋ยว มันก็แบบไอตัววุ้นมันอ่ะจะแบบ
เหมือนอะไรยัง
ไอตัวโมจิ กูว่าวุ้นนี่ว่าอะไร ตัวโมจิมันจางจางแจ๊ะเลยอ่ะ
มันเหมือนอย่างเหมือนโมจิอะ
แต่ว่ามันได้ไออย่างก็น้ำอ้อย <laughs> กับถั่วมันก็เลยรสชาติแบบโอเคนิดนึง มันก็อ้าเฮ้ยอ๋อ จริงเหรอ
กะไอ้เลยกะ ก็อยากอ่ะกินมาได้
เกิน มันมีตะไคร้เห็นเปล่า
เดี๋ยวขอมาเจเอา
มันเหนียวเนาะ มันเหนียวแต่มันนึบๆอะมันก็ลำอยู่นะ
หอมลำวะ
ลำแค่กินนะเนาะคนนี้แค่กิน
แกะมาได้
ก่อนเนาะ น้ำอ้อยก็
แก แกของ
แกน
กินระวังเนอะ
แกนอ่ะอ่ะอ่ะจิ้มจิ้มเออเออนี่เอาจิ้มอันนี้จิ้มก่อนไปได้บ้าง
โอเค ก็เหมือนโมโมจิเออ
มันจางเนาะเออมันจางแต่มันก็โอเค
ว่ามันเหนียวอ่ะ
ก้อยๆคือไอ้แหมกงอะมันแกะมาได้ ได้กับเจ้า
เอาวางนี่ไปเดี๋ยวมันคว่ำ
อ๋อ ความแล้วก็บ่ได้หักเลือด บ่ได้กินกันนะเจ้า นุ้ยต้องย่างให้มันอันนั้นน่ะ
คือมันปูดก่อน
เออมันแบบปูด
มันหน่อเข้ากูก็จะแย่เฮ้ยอันใดก็บดี
มันแหลวอ่ะมันแหลวแฟะแหลวแฟ่นเลยนะ
เอาละเนอจะกินแล้วเนอ
อ้าว ไปในห้อง
พอยังงุ้นอ่ะ
มันแปลงเพราะว่าเรามากินงุ้นลอยฟ้า
งุ้นลอยฟ้า งุ้นผสมน้ำอ้อย
เออมันเป็นน้ำอ้อยชัดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวกันเนอะ
แม็กกี้ยังมีความพยายามในการซีก
อ่ะนุ้ยกำเดี๋ยวจะลองกินดู เอาแล้วถั่วมันหายไปไหนอ่ะ
หัวมันอยู่ตรงลูก
อ๋อ
เป็นเละตุ้มเป๊ะไปละตอนนี้
ก็ว่ามันมีวิธีกินแล้วเรากินแบบจ้างวะ
ไม่ให้จะกินกันจะยะ
กินยากกินเย็น
มันลอยฟ้าเหรอมันก็ต้องกินยากกินเย็นเนาะผสมกับจื่อมันเหรอ
โอ้ ได้เก้าสิบบาทก่อนจะเลี้ยงหมดเลย
ตกไปแล้ว
โอ้
ตก
เอามาเอามานะ อืม ก็ถือว่าโอเคอ่ะ
งุ้นผสมน้ำอ้อยกระถั่ว
อืมโอเคเนาะ
โอเค โอเค